สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับในช่องข่าวฮิตติดกระแส วันนี้ก็เช่นเคยครับนำข่าวสารดีๆมาฝากด่วนสั่งล็อกดาวน์แล้วนะครับศบคชุดใหญ่เคาะ6จังหวัดพื้นที่ควบคุมสูงสุด นายแพทย์ทวีสินวิษณุโยธินโฆษกศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่กระจายของโควิดหรือศบคแถลงข่าวภายหลังการประชุมคณะกรรมการบริหารสถานการณ์แพร่กระจาย ของโควิด -19 ครั้งที่ 6/2564 ถึงการปรับระดับของพื้นที่สถานการณ์ย่อยในพื้นที่ทั่วราชอาณาจักร มีหลักเกณฑ์ในการปรับโดยพิจารณาหลายเหตุผลร่วมกันดังนี้ 1. ลักษณะการระบาดในชุมชนโดยพิจารณาจากจำนวน และความต่อเนื่องพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดมีผู้ป่วยมากกว่า100รายต่อวัน ใน1สัปดาห์พื้นที่ควบคุมสูงสุดมากกว่า10รายต่อวันใน1สัปดาห์ 2. จังหวัดที่มีพื้นที่ติดกับพื้นที่ที่พบการระบาดอย่างต่อเนื่อง มากกว่า1จังหวัด 3. จังหวัดที่มีการระบาดในกลุ่มเสี่ยงที่มีโอกาสแพร่เชื้อได้ง่าย 4. จังหวัดที่ติดกับชายแดนและเคยมีผู้ติดเชื้อเดินทางเข้ามา ทั้งนี้จึงต้องมีการปรับสีของพื้นที่ โดยเพิ่มพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวด วงเล็บสีแดงเข้ม6จังหวัด ตั้งแต่วันที่1พฤษภาคมเป็นต้นไปดังนี้ กรุงเทพมหานคร ชลบุรี เชียงใหม่ นนทบุรี ปทุมธานี สมุทรปราการ สำหรับมาตรการสำคัญในพื้นที่สีแดงเข้มประกอบด้วย 1. ในพื้นที่กรุงเทพ ชลบุรี เชียงใหม่ นนทบุรี ปทุมธานี สมุทรปราการ รวม 6 จังหวัด เป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวด 2. ห้ามการจัดกิจกรรมซึ่งมีการรวมกลุ่ม ของบุคคลที่มีการรวมตัวกันมากกว่า 20 คน 3. มาตรการควบคุมสำหรับพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวด กำหนดยกระดับมาตรการควบคุมแบบบูรณาการขึ้นเพิ่มเติมสำหรับพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวด 1. ร้านจำหน่ายอาหารหรือเครื่องดื่มให้จำหน่ายอาหารและเครื่องดื่ม ในลักษณะการนำกลับไปบริโภคที่อื่นได้เท่านั้น โดยงดการบริโภคอาหารเครื่องดื่มและเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ในร้านและเปิดให้บริการได้จนถึงเวลา 21 นาฬิกา 2. สนามกีฬาและสถานที่ออกกำลังกายยิมฟิตเนส ให้ปิด ให้บริการยกเว้นสถานที่ที่ใช้เอกเทศตามกฎหมาย ว่าด้วยโรคติดต่อส่วนสนามกีฬาหรือสถานที่ เพื่อออกกำลังกายประเภทกลางแจ้งหรือตั้งอยู่ในพื้นที่โล่งแจ้งสามารถ ปิดให้บริการได้ไม่เกินเวลา 21 นาฬิกา และสามารถจัดการแข่งขันได้โดยไม่มีผู้ชมในสนามสำหรับการแข่งขันกีฬาที่เคยได้รับอนุญาตจากนายกรัฐมนตรี ให้จัดแข่งขันได้เมื่อได้มีการปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโรคตามที่ทางราชการกำหนดแล้วให้สามารถจัดการแข่งขันได้ต่อไป 3. ห้างสรรพสินค้า ศูนย์การค้า คอมมูนิตี้มอลล์ หรือสถานประกอบการอื่นที่มีลักษณะคล้ายกัน ให้เปิดดำเนินการได้ไม่ตามเวลาปกติของสถานที่นั้น จนถึงเวลา 21 นาฬิกา โดยให้จำกัดจำนวนผู้ใช้บริการ และงดเว้นการจัดกิจกรรมส่งเสริมการขาย ยกเว้นส่วนที่เป็นตู้เกมเครื่องเล่นร้านเกมและสวนสนุกที่งดการให้บริการ 4. ร้านสะดวกซื้อซุปเปอร์มาร์เก็ตตลาดนัดกลางคืนตลาดโต้รุ่ง ถนนคนเดินให้เปิดดำเนินการได้ตามปกติของสถานที่นั้นแต่ไม่เกิน 23 นาฬิกา สำหรับร้านหรือสถานที่ซึ่งตามปกติเปิดให้บริการตลอด 24 ชั่วโมง ให้เริ่มเปิดดำเนินการได้ในเวลา 4 นาฬิกา 5. การงดเดินทางออกนอกพื้นที่ให้ประชาชนที่อยู่ในเขตพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดต่อการเดินทางออกนอกพื้นที่โดยไม่จำเป็น เพื่อลดต่อการเสี่ยง ต่อการติด ครับผมวันนี้ช่องข่าวฮิตติดกระแส ก็นำข่าวสารสาระดีๆมาฝาก อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดข่าวสำคัญในครั้งถัดไปนะครับ วันนี้ช่องข่าวฮิตติดกระแสก็ต้องขอตัวไปก่อน สวัสดีครับ